สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ ไม่ได้มาอัดคลิปแบบแนวนี้เนี่ยนานมากนะครับ ส่วนมากก็จะเป็นคลิปสั้นๆนะ วันนี้ นะฮะเพิ่งได้พระมานะครับ องค์หนึ่งลูกค้าวิ่งมาจากมินบุรีนะครับ นะเดี๋ยวผมเชื่อว่าเดี๋ยวเราก็อาจจะมาดูคลิปนี้นะครับ ก็นี่นะฮะเป็นกรมตำรวจ 80 ปีนะครับ เนื้อเงินขัดเงา นะครับ สภาพ ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ นะผมเล่าก่อนว่าลูกค้านะครับ ส่งรูปให้ผมดูนะฮะเปิดราคาประมาณสักน่าจะ10,000นะครับ ผมขอต่ออยู่ที่ 8,000 อันนี้พูดกันตรงๆเลยนะครับ ไม่ได้แบบ อ้อมค้อมเลยนะฮะเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังนะครับว่าทำไมลูกค้าเปิดมา10,000นะฮะแล้วผมทำไมต่อถึง 8,000 นะครับ แล้วก็ จบนะฮะจบราคาจริงๆนะครับ ตอนนัดดู นะฮะที่บิ๊กซีไซน้อยนะครับ ด้วยราคา 7,000 บาทนะคุณจะเห็นว่าจาก 10,000 ลงมา 8,000 นะครับ แล้วก็ลงมา 7,000 ทำไมเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ คลิปนี้ก็ นะครับ ใครเข้ามาอย่าลืมกดไลค์นะครับ ใครเข้ามาใหม่ก็ฝากกดติดตามนิดนึง ตอนนี้คนสับ เยอะนะ ผมเชื่อว่าเยอะ 4,000 เยอะนะครับ แล้วไม่แน่ใจว่า นะครับ หลายคนนะที่เข้ามาดูเนี่ยได้กดติดตามหรือยังนะครับ ถ้ายังก็นะครับ กดกระดิ่งนะ แจ้งเตือนไว้ กด Subscribe ผมนิดนึงนะครับ ก็ องค์นี้นะฮะจากราคา 10,000 นะครับ ผมต่อ ดูในรูปโทรศัพท์นะครับ ก็ต่อไปช็อตแรกที่ 8,000 นะครับ แล้วก็ ลูกค้าบอกถ้างั้นขอ 9,500 ได้ไหม ผมก็เลยโอเค ถ้างั้นคุณนัดมานะครับ ถ้าสภาพสวย 10,000 ผมก็ซื้อ นะครับ เพราะผมดูคร่าวๆแล้วเนี่ย พระโอเคแหละนะครับ ถ้าคอเต็มก็ถือว่าใช้ได้ แต่บังเอิญไม่ถึงนะฮะ ก็เลยขออยู่ที่ 8,000 ลูกค้าอยากได้ 9,500 นะครับ มีคนให้ 9,500 แต่ต้องวิ่งไปให้เขาดูนะครับ ผมก็บอกถ้างั้นวิ่งมาดู 10,000 ผมก็ซื้อนะครับ ปรากฏว่าอยู่หน้างานเดี๋ยวผมส่องให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมอธิบายทำไมองค์นี้ถึงเหลือแค่ 7,000 นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ เอาไม่ติดอีก รอสักครู่นะครับ ติดไหม ต้องติดดิต้องติดนะครับนี่ โอเค นี่เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ ลงกล้องให้ดูเลยแล้วกัน เอาไว้มุมไหนมุมนี้แล้วกันเนาะมุมนี้มันรก <laughs> นะครับเอามุมนี้แล้วกัน นะครับนี่เดี๋ยวผมเปิดให้ดู เอายังไงดีเดี๋ยวขออนุญาตตั้งกล้องก่อนแล้วกัน นะครับ อาจจะเสียเวลานิดนึงนะก็ ไม่ได้อัดคลิปแบบ คือ เพิ่งมาบ้านจริงนะครับแล้วก็ เอาพระมานะครับแล้วก็จะลงนะครับทำคลิปให้ ทุกคนได้ดูนะครับว่าจากพระที่ลูกค้าต้องการ10,000เนี่ยทำไมราคาถึงลงไปถึง 7,000 นะครับส่วนมากนะครับก็จะเป็นอย่างนี้แหละฮะเวลานัดเจอกันนะครับก็ จะ อาจจะมีการต่อกันได้นะครับนี่โอ้ไม่พังเนาะโอเค โอ้มันติดนี้โอเคนะครับนี่ นะครับโต๊ะผมอาจจะรกนิดนึงนะก็ไม่เป็นไรหรอกนะครับ นี่ นะครับ อันนี้ก็108 ปียังไม่ได้ปล่อยเลยนะฮะก็ยังอยู่นะครับนี่ อันนี้โอเคนะครับก็ นี่นะครับ นี่จากราคาเดิมนะครับลูกค้าต้องการที่ 10,000 บาท นะครับคุยไปคุยมาลูกค้าบอกว่าถ้างั้นขอ 9,500 ละกันนะเพราะผมต่อไป 8,000 นะครับโดยคิดว่านี่ ดูเลยแล้วกันจะได้ไม่เสียเวลา นะครับนี่เห็นไหม นี่องค์นี้นะครับองค์นี้นี่ทำคลิปให้แบบไม่กักเลยนะว่าผมซื้อมาเท่าไหร่นะครับผม อยากจะมาทำคลิปนะครับให้ทุกคนได้ดูมากกว่า นะครับเรื่องราคาเนี่ยผมไม่ซีเรียสนะครับ นี่ นะครับก็คือองค์นี้ ไม่มันสว่างไปวะโอเคประมาณนี้ เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ นะก็องค์นี้นี่เดี๋ยว ใครเป็นเซียนหรือว่า เดี๋ยวจะมีเซียนที่แบบไม่เป็นเข้ามานะครับก็ นะคุณดูให้รู้ก่อนนะครับแล้วก็ศึกษาก่อนนิดนึงนะครับก่อนที่คุณจะมาแบบ นะครับมาคุยกับผมนะฮะเพราะว่า นะครับบางคนพูดแบบไม่มีเหตุผลนะฮะ นะครับซึ่งมีเยอะนะครับในคลิปมีเยอะนะผมเห็นผมบล็อกอย่างเดียวนะครับบล็อกอย่างเดียวเพราะว่าคุณแบบ ไม่ได้เรื่องนะฮะคือแบบว่ามาแบบไร้สาระอะไรเงี้ยผมบล็อกอย่างเดียวนะผมบอกเลยมาแบบไม่รู้อะไรเลยนะครับโพ่งพ่างมานะครับผมบล็อกอย่างเดียวนะครับนี่นะฮะเนี่ยเห็นไหม ผมเห็นตอนแรกคือลูกค้าอยากได้10,000นะครับคุยกันตรงๆเลยคลิปนี้นะครับไม่อ้อมค้อมนะฮะลูกค้าอยากได้10,000นะครับผมเห็นสภาพแล้วเฮ้ยผิวแบบ นะถ้าคนแบบผ่านพระมาพอสมควรนะจะทราบว่าเฮ้ย ผิวแบบนี้นะครับ ไอ้มันช้ำๆนะฮะช้ำๆดำๆนิดนึงนะครับ นะถ้าศัพท์ใดไม่สุภาพขออภัยนะครับก็ผิวเห็นแล้วนะช้ำๆดำๆนิดนึงไม่นิดนะฮะเยอะนะครับโอเคลูกค้าเปิดมา10,000ผมก็ยิงไปด้วยแบบ ราคามาตรฐานผม 8,000 ได้ไหม นะครับลูกค้าบอกมีคนให้ 9,500 นะครับ อ่ะผมก็คิดว่า 9,500 มีคนให้ 9,500 โอเคถ้างั้นวิ่งมาให้ผมดูนิดนึงนะครับลูกค้าบอกอยู่ไม่ไกล นะครับลูกค้าบอกอยู่ไม่ไกลแล้วก็องค์นี้นะครับผมบอกเลยว่า ไม่รู้อะฮะลูกค้าส่งมาให้ผมดูก่อนหรือเปล่าแต่ผมเชื่อว่าน่าจะส่งมาให้ผมดูก่อนนะแล้วก็ไปกระจายให้ หลายคนเยอะมาก นะครับเขาให้มาถึง 9,500 นะผมก็เลยบอกคุณอยากได้หมื่นคุณวิ่งมาหาผมเดี๋ยวผมขอดูองค์จริงหน่อยนะครับดูอย่างคร่าวๆเนี่ยผมตีให้ 8,000 นะครับเพราะว่า พระเนี่ยดูแบบ ช้ำอ่ะค่อนข้างช้ำหมายถึงว่าสภาพแบบโดนอากาศเยอะนะฮะโดนอากาศเยอะ นะครับคลิปนี้ยาวๆนิดนึงนะครับองค์เดียวนะฮะแต่ยาวๆเลย นะครับนี่นะครับลูกค้าอยากได้10,000นะครับผมต่อไป 8,000 ลูกค้าขยับมา 9,500 ได้ไหมผมบอกถ้างั้นวิ่งมานะครับคุณวิ่งมาสวยจริง10,000ผมก็ซื้อ นะครับวิ่งมาปรากฏวิ่งมาปุ๊บโอ้โห พระนะครับนี่ผมให้ดูเห็นไหม ค่อนข้างช้ำพอไม่เรียกว่าช้ำ ค่อนข้างโดนอากาศเยอะนะครับแล้วก็พระค่อนข้างที่จะดำ นี่เดี๋ยวผมให้ดูว่า คำว่าดำนะฮะก็ต้องดูอีกว่าดำประมาณไหนนะครับนี่ผมให้ดูโอ้ <laughs> ไม่มีอะไรฮะกล้องหล่นนะครับ บังเอิญโทรศัพท์มันหนักนะครับขออภัย มานะครับนี่ เห็นไหม เนี่ย ผิวก็ดูยากอีกไม่เป็นไรเอาเป็นว่าดูกันประมาณนี้แล้วกันนะครับนี่เห็นไหมครับ นะเวลาลงกล้องเนี่ยส่วนมากนะครับพระจะไม่ค่อยเหมือนกับองค์จริงหรอกที่ดูเนี่ยอย่างผมดูผ่านกล้องเนี่ยก็ไม่เหมือนองค์จริงนะเนี่ยคุณดูเบื้องต้นนะดูจากด้านหน้านะครับ เดี๋ยวอธิบายให้ฟังนะครับ ดูด้านหน้าเห็นไหมครับ ด้านหน้าเนี่ยค่อนข้างดำนะฮะแล้วรู้ได้ยังไงว่าด้านหน้าดำประมาณไหนคุณก็ไปเทียบจากด้านหลังเห็นไหม เนี่ย นะครับผิวจะมีความต่างกัน นะครับพอสมควรเพราะว่าด้านหลังเนี่ยไม่ค่อยโดนการสัมผัสไม่ค่อยโดนการแบบโดนจับเห็นไหมถ้าด้านหน้าสภาพผิวเป็นแบบนี้โอเคเลย นะครับหมื่นก็อาจจะซื้อนะครับ นี่นะครับนี่ถ้าเทียบกับด้านหน้าด้านหน้าค่อนข้างดำเยอะนะครับค่อนข้างดำเยอะนะครับแล้วก็ มีหนำซ้ำนะครับเดี๋ยวผมให้ดู นี่ นะครับนี่นี่ เวลาดูพระนะครับพระที่จะขึ้นหลักหมื่นเนี่ยต้องมีหลักอย่างที่ผมอธิบายไปนะฮะผิวลุ้ง คอสามเส้นไม่ล่มพระศกคมคมจมูกโด่งๆแต่บางทีอาจจะมีตำหนิบางอย่างไม่ครบหมายถึงว่า อาจจะไม่ครบองค์ประกอบอย่างที่ผมบอกว่าเป็นพระหลักหมื่นแต่ก็ซื้อหลักหมื่นก็มีนะครับบางทีผิวลุ้งโดดเด่น เสือเขาเรียกอะไรอะโดดเด่นจนเกินคอนะครับแบบนี้ก็รับเป็นหมื่นนะครับนี่ ให้ดู ลงกล้องได้ไหมเดี๋ยวผมใส่กล้องให้ดูแล้วกันอุ้ย เกือบโดน นะครับลูกค้าอยากได้10,000ผมลูกค้าก็ผมก็เลยขอต่อนี่ผมอธิบายให้ฟังนี่เห็นไหม เนี่ยนี่ พูดติดอ่างนะ นะครับ นี่ เห็นไหมครับนี่ถ้าคุณส่องดูไม่เห็นอีกอ่ะ เห็นไหม นี่นะครับนี่เห็นไหมฮะผิวนี่คือผิวจริงๆนะครับผิวจริงๆคือ กล้องโอเค นี่นะครับผิวจริงๆจะประมาณนี้เห็นไหม นี่เห็นไหมครับค่อนข้างที่จะคือลุ้งแหละนะครับต้องยอมรับว่าลุ้งประมาณนึงแต่ผิวค่อนข้างจะดำเยอะนี่แต่ถ้าโทนเนี้ย นะครับโอเคเลยนะฮะนี่โทนนี้นี่โอเคเลย นะครับนี่เนี่ยถ้าโทนเนี้ยโอเคเลยนะครับ รับได้ไม่มีปัญหา นะครับแต่องค์นี้ที่ไม่ถึงหมื่นเพราะว่า นี่นะครับนี่นะครับเส้นคอเห็นไหม เส้นคอล่ม นะครับเข้าใจคำว่าล่มนะล่มก็คือมี3เส้น แต่บังเอิญไม่เต็มก็คืออาจจะขาดมีเศษโลหะอะไรไปติดในบล็อกนะครับเวลาขึ้นรูปมาแล้วก็ไม่เต็มขาดแบบนี้นะครับนี่เห็นไหม เนี่ยแบบนี้คือชัดเจนว่าขาด เนี่ยถ้าคุณดูด้านข้างเนี่ยเต็มคือแบบนี้เห็นไหม แล้วก็ด้านในเนี่ยมีรอยขีดอีกนะครับ เนี่ยผมไม่รู้ว่าอะไรอุดหรือว่าหล่อไม่เต็มหรืออะไรอย่างเงี้ยนะฮะนี่เห็นไหมเนี่ยถ้าข้างๆเนี่ยเต็มเห็นไหมครับ ด้านข้างเนี่ย2เส้นอยู่แล้วนะครับนี่ เห็นไหมครับนี่ นะครับ นะแล้วก็ทีแรกผมดูว่าน่าจะเป็นบล็อกใหญ่แบบใหญ่เลย ก็ไม่ใช่ นะครับ นี่นะครับ ก็เลยเป็นเหตุผลว่าทำไมนะฮะเจ้าของเปิดมา10,000ผมถึงขอต่อ 8,500 แล้วนะครับก็ ไม่โดนกันแล้วก็ขอลดมาที่ 7,000 นะครับเพราะว่า คอนะครับเนี่ยตำหนิตรงนี้นะครับ นี่ นะครับแล้วก็ผิว นะครับติดตรงผิว นะครับเดี๋ยวก็จะมีพวกแบบว่าอย่างนี้ผมรับซื้อหลักหมื่น <laughs> เดี๋ยวถ้ามีแบบนี้นะครับทักมาหาผมรับซื้อให้จริงนะครับ ซื้อให้จริงนะฮะบางคนเนี่ยชอบแบบ นะครับ แต่เราก็ไม่ว่านะครับบางคนนะครับเขามีมุมนะฮะอาจจะได้จากผมไปถูกๆนะครับแล้วคุณจะไปขายสมมติซื้อผมไป 5,000 คุณอาจจะขายเป็นหมื่นก็เรื่องของคุณนะผมไม่ได้ซีเรียสเรื่องนั้นเลยนะคุณจะมีมุมคุณจะมีอะไรก็ตามนะครับแต่ผม ก็มีมาตรฐานของผมนะครับดังนั้นถ้าคุณไม่รู้ไม่ได้ศึกษานะครับ ไม่ต้องพิมพ์นะครับไม่ต้องแสดงความคิดเห็นนะครับ นะหรือถ้าคุณคิดว่าคุณเก่งนะครับคุณก็เก่งในจุดของคุณนะครับไม่ต้องมายุ่งนะครับวุ่นวายกับช่องผมนะครับ ช่องผมก็มีราคามาตรฐาน นะครับแล้วหลายคนก็ทราบดีว่าผม นะครับเช่าพระประมาณนี้มาตรฐานประมาณนี้เวลาผมไปปล่อยนะครับผมไม่ได้เอากำไรเยอะ นะครับเหตุผล นะครับที่ไม่เอากำไรเยอะเพราะว่า1นะครับผมตั้งใจ นะครับอยากให้หลายๆท่านได้มีโอกาสบูชาพระรุ่นนี้นะครับตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วนะครับว่าผมต้องการอย่างนั้นจริงๆนะครับเพราะตัวผมเองก็ศรัทธาหลวงพ่อแล้วก็ ปฏิญาณแล้วว่าเราอยากจะเผยแพร่นะครับให้หลวงพ่อ นะครับ เขาเรียกว่าอะไรมีคนรู้จักมากขึ้นซึ่งปัจจุบันเยอะอยู่แล้วแต่คนที่ไม่รู้จักก็มีนะครับผมเลยต้องการที่อย่างนั้นบางทีได้พระมาไม่แพงผมก็เปิดไม่แพงนะครับ ถ้าใครติดตามผมจะทราบดีนะว่า มาร์ควินคนนี้นะฮะ ปล่อยพระราคาแบบ บางทีปล่อยหลุดนะครับผมไม่ซีเรียสนะครับผมบอกว่าไม่ซีเรียสนะฮะแต่บางคนนะฮะถ้าแบบบางคนจะมีนะฮะในวงการจะมีแบบคนที่ พูดมากพูดแบบ อันนี้ไม่เอานะครับ ถ้ามาคอมเมนต์ผมก็บล็อกนะฮะ บอกเลยนะครับบล็อกเลยนะครับ เพราะคุณแบบไม่ได้มีเหตุผลที่มาคุยกับผมแล้วก็ อธิบายได้นะบางคนยังไม่ได้ศึกษาพระเลยนะฮะพระก็ไม่มี นะครับไม่ได้ซื้อด้วยไม่ได้บูชารุ่นนี้ด้วยโอ้พูดเป็นแบบเป็นตู่เป็นตะบางคนโอ้โห เป็นเซียเลยดูพระเก่งมากนะครับ เส้นคอชัดนะครับองค์นี้ทำคอมาองค์นี้ทำผิวมาองค์นี้นู่นนี่นั่นองค์นี้ล้างมานะครับเยอะนะผมบอกเลยว่าเยอะนะครับแต่ผมจะไม่ค่อยคุยกับพวกนี้เพราะว่า บางทีนะครับ เอาตรงๆก็คุณก็ไม่ได้รู้จริงอย่างที่คุณรู้หรอกฮะบางทีคุณก็ ต้องการที่แบบ นะฮะแสดงอะไรของคุณบางอย่างก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์นะฮะฝากกดติดตามนะครับแล้วก็ผมว่าช่องเนี้ยช่องผมเนี่ย ค่อนข้างอะไรที่ออกสื่อเนี่ยค่อนข้างที่จะเรียวแล้วก็ ตรงๆนะครับไม่ได้เล่ห์เหลี่ยมมาก นะครับก็เหลี่ยมนะฮะ เพื่อนฝูงพรรคพวกนะครับไม่เคยใช้นะฮะแต่ถ้าใครมีเหลี่ยมนะครับก็แน่นอนนะวันหนึ่งนะครับถ้าได้ ซื้อขายพระกับผมนะผมก็จะเหลี่ยมกับคุณแน่นอนนะฮะก็ฝากไว้ด้วยนะครับคลิปนี้นะฮะใครเข้ามาอย่าลืมกดไลค์นะกดติดตามเป็นกำลังใจนะครับใครมีพระหลวงพ่อโสธรหรือว่า หลากหลายสายนะครับไม่ใช่เฉพาะหลวงพ่อโสธรนะรุ่นนู่นนี่นั่นเยอะแยะนะครับถ่ายรูปมาไม่ใช่พระคุณก็ถ่ายรูปมาส่งมาผมดิวกันได้ก็นัดเจอตกลงราคากันนะครับหรือไม่เหล้าเก่า ไวน์เก่าเหล้าทั้งไทยทั้งเทศเหล้าญี่ปุ่นนะครับฮิบกินะฮะ ส่งมาเลยนะครับแล้วก็ไวน์ตัวท็อป ส่งมาเลยนะครับ รับซื้อรับเช่า ตั้งแต่หลัก ร้อยจนถึงหลักล้านเลยนะครับฝากไว้ด้วยครับ